กลับมาเบรกสองของรายการเยาวราชสโมสรนะครับ เมื่อกี้ผมบอกแล้ว เดี๋ยวจะไปตีกอล์ฟกับท่านประธาน <laughs> ท่านประธาน เดี๋ยวท่านประธานต้องสอนผมตีกอล์ฟแล้วนะ ผมยัง
ของ สองไร่ฮะ
ไหนๆมาถึง
ผมสองไร่
สนามกอล์ฟของท่านแล้ว
แต่เวลานี้กำลังไม่เคยเตรียมไปสองเทคนิค
เลยถ้าคุณสอนผมเก่งแล้วผมจะ PK
อยากตีไรนะอยากตีไรนะตามผมไปถึง3
แข่งกับท่านนะ
เดือนคุณตีไรเลย
ท่านสอนมาเยอะเลยค่ะคนประเทศจีนมา
เลย
เมืองไทยเนี่ยท่านสอนไปหมดเลยนะคะคนจีน
ก็ไม่
เลย
คนที่อยู่สถานทูตจีนมาหัดตีกอล์ฟที่สนามนี้ทั้งนั้นเลยค่ะ
ไม่ คือว่าท่านเป็นอาจารย์ด้วยสิ
ท่านจะแนะนำเทคนิคในการตีให้ค่ะ
ครับนี่ผมมีอีกคำถามหนึ่งจะถามท่านนะ นอกจากธุรกิจของมีธุรกิจที่สนามกอล์ฟแล้วคือว่าท่านมีธุรกิจเยอะมากใช่ไหม แล้วตกลง
ค่ะ
ท่านดูแลยังไง
แล้วไปจะเป็นดูแลมามีคุณเจ้าหน้าที่ทำอยู่
อ๋อท่านมี
อ๋อ
มีคุณรับผิดชอบมีผู้จัดการรับผิดชอบ
ลูกๆคอยบริหารงานค่ะท่านมีลูกชาย3
อ๋อคือว่า
คน
อ๋อแต่ละแห่งมีคนช่วยดูแลมีลูกช่วยดูแล
มีลูกสาวใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วท่านไม่ต้องคือไม่ต้องดูแลเพียงแต่
ค่ะ
มาเขามีอะไรสรุปแล้วก็หรือว่ามาปรึกษาหรือมาให้
มาพูดสา และแนะนำ
ท่านวางนโยบายให้ค่ะ
อ๋อ ครับ แล้วสนามกอล์ฟ ท่านตอนนี้พักอยู่ที่นี่เลยไหมหรือยังไง
ก็จะนำก็เวลานี้ผมไม่รู้เลยถ้าผมตีก็มีสามอย่างนะ
เออ
หนึ่งนะฮะ
มีประโยชน์ใช่ไหมฮะ
มีประโยชน์อย่างสองไปดูแล ลูกค้า อย่างสามดูแลสนามกอล์ฟตรงเสียตรงไหนดีหรือไม่ดีถ้าทำให้สวยขึ้นมา
อ๋อ
ผมตีก็สามอย่าง
วัตถุประสงค์ของท่านในการลงไปในสนามกอล์ฟก็คือหนึ่งเพื่อลงไปตีกอล์ฟไปออกกำลังกาย
ครับ ครับอันดับแรกนะครับนี่เป็นประโยชน์ฮะ
นะคะอันดับแรกค่ะค่ะประโยชน์ที่สองคือได้เห็นการทำงานของ พนักงานของเจ้าหน้าที่แล้วก็ของคนงานท่านก็จะไปแนะนำว่าอันไหนจะต้องทำยังไงอะค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
เราสาม
แล้วก็อีกข้อหนึ่งคือท่านก็จะได้ไปเจอลูกค้า
อ๋อลูกค้า
เจอลูกค้าในสนามกอล์ฟท่านก็ทักทาย
ถ้าพักผ่อน
อ๋อลูกค้าต่างๆหรือว่าลูกค้าที่มีเกี่ยวพันกับเรื่องธุรกิจของท่าน
ค่ะ
ไม่ใจทั้งหมด
ด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ฮะมันจะไปดูไปโดยปรึกษาอะไรมาคุยกันอะไรสั่งอะไรแต่เวลาที่เพิ่งมาตีก็ไม่ต้องเสียตังค์เลย
อ๋อ ครับ
เพิ่งก็มาตีก็ไม่ต้องเสียตังค์
อ๋อถ้าเป็นเพื่อนไม่ต้องเสียตังค์
ค่ะอาจารย์ก็ด้วยนะคะเชิญ
ก็แล้ว
อ๋อ
เลยค่ะอาจารย์เชิญเลยค่ะ
ขอบพระคุณมากมากต้องมาแน่
<laughs> เชิญค่ะอาจารย์
แต่เลี้ยงกินข้าวเลยเวลาไปอ่านดูบังเราเพิ่งมามันน้อยลงไป
<laughs> ครับ ครับ
คุณเตียหนุ่มๆเรา ได้มีอะไรเราส่งเข้าเท่านั้นฮะอย่างเพิ่งเก่ามาจะคุยกันสนุก
ครับแสดงว่าท่านประธานอยู่ที่สนามกอล์ฟนี้มีความสุข มีความสุขไหมฮะ
มีความสุขเลย
ไม่เหงา
มันมีพักผ่อนฮะมีคุณ
นะแล้วก็มีประโยชน์มากๆนะ
ค่ะ
อย่างนั้นอยู่บ้านก็ไม่หลังเราไปแดงหนังสือ
หลานหลาน
ลูกเราไปทำงานแล้วไป
หลานก็โตหมดแล้ว
หลานๆไปเรียนหนังสือไปโรงเรียน
ครับ ครับ
ลูกๆก็ไปทำงานถ้าอยู่บ้านก็จะไม่มีอะไรมาอยู่สนามกอล์ฟก็ยังได้ออกกำลังกาย
ครับ ครับ แล้วมีเพื่อนเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วหลานมาหาไหม
มาค่ะมาเยี่ยมค่ะ
หลานลูกมาหาไหมลูก
มาค่ะ
ดี
กับหลานก็มาด้วย
มา
ทำไม
แล้วพวกเขาตีกอล์ฟด้วยไหม <laughs> จะได้สอนใช่ไหม
ดีดี ตีตีหลังเราตี
เลย
เขาตีก็บอกมา
เลยได้ข่าวว่าท่านประธานยังบินไปต่างประเทศ
โอ้บ่อยมากเลยค่ะ
บ่อยครั้งเลยนั่นน่ะสิอายุปูนนี้แล้วนะ
ค่ะ
โอ้ย
ก็ปีหนึ่งเวลานี้ไปเราอก ไปเที่ยว
ไปเที่ยวหรือไปทำธุรกิจแค่ไปเที่ยวเหรอ
ไปเที่ยวมีงานด้วยไปรูอะไรแล้วเราไป
อ่ะตอนนี้คิดว่าน่าจะมีงาน
พักผ่อนดู
<laughs> เก็บไว้ใช่ไหมไม่กล้าบอกว่าไปมีงาน
ไปรูเรียกอะฮะรูงาน แล้วไปใจเราไปทำไม่ใช่ทำงาน
หรือว่าไปเก็บเงินที่มีอะไรให้เขานะ
ไปดู บ่มีบางทีประชุม
<laughs>
ไปที่ประชุมไปอะไรต่างๆแล้ว
ครับ
แล้วส่งมาเวลาที่มันมีกำไรหน่อยฮะ
ครับ
ลองถูกแล้วจะมีกำไรหน่อย
แล้วท่านเป็นคนแรกไม่ใช่หรือว่าที่พาคือว่าแนะนำไปลงทุน ธุรกิจไอ้ที่ธนาคารที่ประเทศจีนใช่ไหมฮะ
ที่
ที่ท่านสมัยก่อนที่
สมัยก่อนตอนเปิดประเทศจีนยังไม่ได้เปิดไงฮะเมืองจีน
ธนาคาร ธนาคารของไทยใช่ไหม
หมายถึงที่ว่าท่านมีสมาคมมิตรภาพไทยจีน
นำธนาคารไปลงทุน มิตรภาพไทยจีนเสร็จแล้วก็ลงทุน
ค่ะแล้วท่านนำคณะไปประเทศจีนค่ะ
ไปเปิดธนาคารที่นั่นใช่ไหม
ไป ไปลงทุนก่อน
แห่งแรกของ
พอของไอ้ เป็นใจเฮกโอปิกด้วยฮะ ไม่ใช่สาขา
อ๋อ ไม่ใช่ธนาคาร
ธนาคารด้วยค่ะท่านมี
ธนาคาร
ธนาคารด้วยใช่ไหม
ธุรกิจหลายอย่างที่ประเทศจีนค่ะ
อ๋อธนาคารจริงๆต่างประเทศไปเปิดยากในสมัยก่อนใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ฮะแต่นี่มีพีเซ็กอะ
แต่ว่ามีท่านไปเปิดได้
ไปเข้าพวกเรา รัฐบาลเรามีช่วยเขา ทุกอย่างไปดัง1975ไปช่วยกันแล้ว
อ๋อ ใช่
ไม่ต้องเอาอะไรเลยตังหนึ่งต้องไม่ต้องใช้
นั่นสิท่านแสดงว่าท่าน
แล้วก็ไป20 ลังเดือ20 ลังดอลลาร์เปิดไรสองคือหนึ่งต้อง200 ลังดอลลาร์
ครับ
ผมจะ20 ลังดอลลาร์เป็นข้าวเอวปิ้งเลย สองห้างเลย
แสดงว่าท่านทางประเทศจีนให้ความเกรงใจและเคารพท่านมากถึงจะอนุญาตให้เปิดใช่ไหม
เอาเข้าเราผมช่วยทุกอย่าง
ค่ะ
ทางรัฐบาลมีอะไรที่ทางประเทศจริงมันเราลำบากอยู่ เวลานั้น
ครับ แล้วตอนนี้ธนาคารยังอยู่ไหมฮะ
แต่เวลาเรียงไป ผมไปสวเถานะเขาสวเถาแนะนำผมไปปึกธนาคารว่าบอกไม่เอาแล้ว
อืม
เขาบอกเอาผมทำชื่อเสียงอยู่ในฮ่องกงปึกแบงก์ฮ่องกงอ่ะ
ครับ
1966สวเถาบนต้นดูใช่ไหม
ครับ
แล้วทีนี้เขาเจอ เขาบอกโอ้ยผมช่วยทาง ผู้จัดการเป็นชัก
ครับ
เขาบอกผมช่วยทำให้ผมคุณเสงชื่อไป แล้วนี่ก็ผมต้องไปหา เขาหากักส่วง
ครับ
หาใจเป็นชัก กักส่วงขัง แล้วก็ลงนายก
ครับ
มาทำหลายเที่ยวแล้วเดี๋ยวให้ ที่ได้ก็ให้ผมร่วมกับประเทศจริงเป็นงบไทยหน้า
อ๋อ
ตรงกงยิงห้างอ่ะผมไม่เอา
ครับ
ว่าจะทำมาจองซีเพลงอ่ะตึงซีเพลงอ่ะ
จึงซีเพลงจึงซีเพลง
เขาบอกเราไม่ไล่
คุณในรัฐคงรู้จักไหม
รู้จักค่ะ
ที่เป็นอะไรประธานธนาคาร
รู้จักไหม แต่ลำยางอ่ะ
ของฮ่องกงอะไรหนันหยางอ่ะ
ลำ
ใช่ค่ะ
มีชื่อมากนะ
ก็เป็นผมเรื่องเดียวก็บอกเออเรื่อยไม่ต้องรวมก็
เอาท่านประธานเป็นผมเอง ผมก็ผมเองนะ
ผมเรื่อง
อ๋อ คนบ้านเดียวกัน <laughs> ค่ะกาสีนั่งค่ะ
กาตีนั่งกาตีนั่งมาเลย
เขาบอกเราเอียนรวมกับเขา ก็บอกร่วมเขาว่าเขาไปให้กงปิ้งมาปึกไม่ได้
ครับ
เขาบอกว่ามันรู้จักนายกรู้จักลงนายก
อืม
ไอ้เป็นชัก แล้วก็กระทรวงคลังเขายังไงต้องมีอะไรให้พิเศษ
ครับ
ก็ถึงสุขใจให้เหมือนกัน
อืม
อีก3 เดือนให้ แล้วผมทำคนเดียวนะผมไปที่ไหนไม่ต้องทำคนเดียว ไม่ต้องไปให้คนหนึ่ง ช่วยเลยผมทำงานทุกอย่างผมทำอะไรผมทำคนเดียวเสร็จแล้วจะไปร่วมมือ
เออ แม้ประธานไม่ธรรมดา
ไม่ใช่ คืนนี้ครับ
ไม่ธรรมดาจริง
แล้วผมไปหาเขาเองคุยเขาเอง
ค่ะ
เพราะอะไร
ๆครับ
ไล่หรือไม่ไล่ตรงไหนไม่ไล่ตัวบก
ครับ
แต่นี่ก็ผมช่วยเอาที่อย่างกักสองครั้งแล้วก็ลงนายก แล้วก็ที่ไอ้ กระเบงชัก สามกุลไปหานายกดีเพิง
ครับ
ดีผมเขาบอกคุณสุชัยเธอช่วย เยอะๆนับ ไปไล่ตัวให้เขาไป
ครับ
พวกนี้พอตีหนึ่งดูเลยนายกก็สั่งนี่เด้อ เซ็งไปดูอยากมาเลย ทั้งปักกิ่งดูนี่ฮะทั้งพวกหนังสือพิมพ์หวังนั่งมาหาผม เขาบอกทำไมเปิดอะไรจะเปิดยังไง
ครับ
เขาบอกรัฐบาลมาช่วยผมมาให้ผมมาช่วยทำ อย่างนี้เราให้
ครับ ตอนนี้ประธานไปลงทุนที่ประเทศจีนไปลงทุนธนาคารประเทศตอนนั้นประเทศจีนยัง ไม่ก้าวหน้า
ไม่มีอะไรเลยไม่
ยังนะแล้วเดี๋ยวนี้ประเทศจีนมัน ก้าวหน้ามากเนาะ
โอ้ยเราสู้เขาไปเลย
เออนั่นทำไม
สู้ ไปเลย
ก็เลยอย่างนี้ท่านประธานลองวิเคราะห์เรื่องนี้หน่อยได้ไหมว่าทำไมเร็ว
แม้ประเทศจริงมาเอา ทางทรัพย์สินมาจากที่ดินอ่ะ
อ่า
มาจากที่ดินอ่ะ
เอาที่ดิน
ที่ดินที่ของ ใจโบ้หนึ่งได้20,000 บาท 2,000 บาทวันนี้โบ้หนึ่งตั้งเป็นร้อยลังอ่ะ
โบกหนึ่งหมายว่าครึ่งไร่ใช่ไหม
เวลานี้ดูสิทางในประเทศจริงใจถึงแค่ทุกอย่างเดขายที่
เมื่อก่อนที่ดินมันเป็นของรัฐนี่ใช่ไหม
ของรักนี่
เอาของรัฐแล้วมา เอาของรัฐแล้วก็มาขาย
ค่ะ
หรือมาเอาเงินมาแล้วไปสั่งแล้วไอ้เดินเงินที่ตัวขายก็รัฐบาลโดนไล่
อ่า
แล้วโดนไล่ภาษีด้วย
ใช่
ไล่เงินด้วย แต่มันรัฐบาลโดนมีเงินสิ
ครับ มันประเทศจีนรู้สึกว่า ใน20กว่าปีมานี้นะ ก้าวหน้าเร็วมาก แล้วโอ้โหทุกอย่างนะ ทั้งก่อสร้างก็ดีใช่ไหมฮะ ผมว่าคมนาคมก็ดี แล้วก็ฐานะของแต่ละคนก็ดีใช่ไหม ร่ำรวยเป็นว่าอะไรเมื่อก่อนไม่มีรถเนี่ยนะมีแต่จักรยาน
ค่ะ
เดี๋ยวนี้รถเก๋งรู้สึกว่าเต็มถนนนี่มากกว่าไทย
ค่ะ
ใช่
ของเราอีก
ใช่ค่ะ
แต่คมไปนี่1975ไปใช่ไหมฮะ
อืม
คม1970ผมมาไปรัสเซียแล้ว
ครับ
ไปเจ ที่ต่างเอา
ครับ
ทั้งบุกผมไปหมด10 กว่าประเทศผมไปหมด
ครับ
197แล้ว1975ผมเราไปประเทศจริงนะ
ครับ
ไปทำสิ่งสังยาถ้าไปแล้วรู้แล้วไม่มีอะไรเลยทุกอย่างเราไม่มี
ครับ
ไปที่ไหนออกไปไม่มียักอะไร ต้องไปซื้อเจกูปงกินข้าว
โอ้คูปอง
ไม่ซื้อกิวกงกินข้าวไปที่ไหนไม่มีข้าวกิน
อืม
นั่นเป็นอย่างนี้
คนจีนเดี๋ยวนี้รวยมากกล้าใช้ใจนะกล้าใช้เงินมากผมขอถามผู้จัดการคนในรัฐนะบอกว่า สนามกอล์ฟของเรามีคนจีนมาตีกอล์ฟไหม
มีค่ะ
มีไหมฮะครับ
มีค่ะมีค่ะ มี
เยอะไหม
แต่ประเทศจีนตอนนี้เนี่ยถ้าเข้าเมืองไทยเนี่ยนับว่ายังน้อยกว่าจากไต้หวันจากฮ่องกงจากมาเลเซียแต่ในอนาคตตอนนี้ประเทศจีนเขาเริ่มออกมาตีกอล์ฟ
เอาไต้หวัน ครับ
นอกประเทศแล้วค่ะ
ครับ
นั่นนะปีนี้เริ่มมีมากขึ้นมากขึ้นค่ะ จากประเทศจีนนะคะแต่ถ้าคนจีนจากมาเลเซียมีเยอะมานานแล้วไต้หวันฮ่องกง
ครับ
เขาเข้ามาตีกอล์ฟเมืองไทยเรานานแล้วค่ะ
ครับ
ค่ะ
จะพูดถึงสนามกอล์ฟของเราอย่างเงี้ย
ค่ะ
ชาติไหนมาตีกอล์ฟมากที่สุดคนไทย หรือคนต่างชาติ
ไม่ใช่คนที่เขามาญี่ปุ่น70%
อ๋อสนามกอล์ฟของเรา ญี่ปุ่นไป 70% เลยเหรอ
70% เลยญี่ปุ่น
ใช่ค่ะสนามนี้
ก็
อ๋อ
ญี่ปุ่นเยอะ
บสนามกอกเราราคาแพงหน่อย
ครับ
คนไทยจะไปไกลหน่อยมันราคาถูก
ราคา green fee ค่า green fee จะสูงกว่า
อ๋อ
ที่อื่นๆนะคะ
แม้ถ้าไม่พูดผมไม่รู้นะผมเชื่อญี่ปุ่นมันชอบกินเหล้าคนญี่ปุ่นชอบร้องเพลงคาราโอเกะ
โอ้ญี่ปุ่นเขา
โอ้เขาตี
ชอบตีกอล์ฟ
ใจ
กอล์ฟเก่งมากเขาตีกอล์ฟเก่งมากเลยคนญี่ปุ่น
ด้วยเหรอ อ๋อเหรอ
ญี่ปุ่นนี่ก็เก่ง
ค่ะ
ประธานเคยแข่งขันกับพวกเขาไหมแข่งขันตีกอล์ฟญี่ปุ่นไหม
เขาก็มาตีกับผมนี่
แพ้คุณไหม
มาใจเรามาทุกคนมาไม่เหมือนกัน ทุกคนไม่เหมือนกันมาจะเอาคนไหน เอาคนไหน
ไม่ มาคู่ไหน
อย่างนั้นคุณมาผมก็ตีแน่ตี
เออ
คุณจะตีเก่งกว่าเราเนี่ยถ้าตีได้300วันนี้ผมจะตี100กว่า ตีทางหนึ่ง300นะฮะ
เหรอ
เราจะตีวันนี้ที่ผมเคยตี180วันนี้ตี100 160 150วันนี้ตี120มันไม่กล้าออกแรง
ครับ
ตีก็มันต้องออกแรง
ออกแรง
ออกแรงเราต้องถูกจังหวะมันจะออกแรงไม่ถูกจังหวะมันจะเสีย
ครับ ฮะ
อย่างนี้
นี่ผู้จัดการนี่ได้ข่าวว่าประธานไปแข่งขันตีกอล์ฟต่างประเทศบ่อยใช่ไหมไปจีนไปไหนบ้างไปจีนไป
ค่ะ ค่ะไปจีนค่ะไป
ไปหลายประเทศสิงคโปร์ด้วย
สิงคโปร์ มาเลเซีย
สิงคโปร์ไปมาเลเซียต้องไป
ใช่ไหมแสดงว่าฝีมือของประธานก็ไม่ธรรมดา
อ๋อสมัยก่อนท่านตีกอล์ฟดีมากมีค่ะมีถ้วยมีได้รางวัลถ้วยกลับมามีค่ะ
ได้รางวัลอะไรกลับมา เหรอ เนี่ย
แต่จริงทุกปีอะ แล้วพอประเทศจริงตัววันนี้มาตีก็ตัวมาตีที่นี่
หมายเที่ยวหน้าถ้าประธานไปแข่งขันบอกผมผมจะถือกระเป๋าตามไปด้วย
วันนี้ผมไม่ไปแล้วไม่
<laughs> ได้ค่ะได้
<laughs> ไม่
ไปไม่ไหวไปไม่ไหวแล้วฮะเวลานี้ไปแล้วไม่ลงมามัน
เหรอ
เราหน่วย
ครับ
มา ไปไม่ไรละไม่ที่ไป
ตอนที่ประธานไปแข่งขันต่างประเทศอย่างเงี้ยนะฮะสนามกอล์ฟของเราเปิดหรือยัง
เปิดแล้วค่ะ
เปิดแล้วใช่ไหม
แล้วฝึก
และความรู้สึกของประธานเป็นยังไงว่าสนามกอล์ฟกับของเรากับที่เราไปแข่งขัน สนามกอล์ฟของเขามีอะไรต่างกันของเรา
โอ้ยสู้เราแย่สู้เราแย่
สู้เราไม่ได้
สู้เราไม่ได้
นั่นน่ะสิ
แต่เวลานี้มันดีกว่าเราอีก
อ่ะ
ไปในที่ประเทศจีนสนามกอล์ฟก็พัฒนาก้าวหน้ารุดหน้าไปเยอะมากเลยค่ะใช่ค่ะ
เหรอ อ๋อเหรอหมายความเมื่อก่อนไปแข่งขันเขาสู้เราไม่ได้แต่เดี๋ยวนี้เขาดีกว่าเรา
ดีกว่าเรา
มันดีตรงไหนฮะผมดูอย่างนี้โอ้โหสนามกอล์ฟก็
มัน ก็มีเงินนี่ ก็มีเงินเงากาลงทุนอ่ะ
เงิน ครับ
เอาไปสั่งทุกอย่างมันจะสร้าง
คือด้านไหนฮะด้านไหนหมายความว่าสนามใหญ่ใหญ่ขึ้นแล้วก็
อย่างดี สนามใจทั้งทุกอย่างมัน มีเทคนิคอย่างก็ก่อสร้างเอาอย่างก็ก่อสร้างบ้างใช่ไหม
ครับ
100 ล้านดอลลาร์30 ล้านดอลลาร์20 ล้านดอลลาร์
ถูกต้อง
อย่างก็สนามกอล์ฟเราจะ ใหญ่ ที่นะใช่ไหมที่เท่ากันนะ
ครับ
จะลงทุน500 ล้านดอลลาร์300 ล้านดอลลาร์ อย่างก็เวนี่บางไทยบางแห่งลงทุน100 ล้านดอลลาร์ที่ไม่คิดนะฮะ มาดอลลาร์พอดีได้ลงทุนเวลานี้อย่างประเทศจริงอย่างต้องลงทุน2
อ๋อ
ล้าน200 ล้าน
200 ล้านกีบ
200 ล้านดอลลาร์มันก็ที่นี่10 ล้านละ
อ๋อหมายความว่าคุณภาพของสนามใช่ไหม
ใช่ใช้ของมันไม่เหมือนกัน
เหมือนกับบ้านเดียวกัน
ใช้ทุนมากหรือทุนน้อย
ทุนมากเหมือนมันคุณภาพมันผมดูอย่างนี้สนาม ของเราก็ดีมากแล้วนะในมุมมองของผมหรือ
ค่ะ
ไม่ใช่ดึงที่บักอีกดึงหนึ่ง
ว่า
ดึงก่อสร้างอีกดึงหนึ่ง
ครับ
อย่างก็ที่นะฮะ มันมีผมไปสนามดี5ชั้น
ครับ
ที่ขึ้นอย่างเงี้ย3ชั้น
ครับ
ดิ่งแล้วใส่แล้วดิ่ง
ครับ
แต่ผมไม่ได้ดิ่งแล้วใส่แล้วดิ่งแล้วใส่แล้วดิ่ง
ครับ
เป็น5ชั้น อย่างนี้ฝนตกนานน้ำทุ่มครึ่งชั่วโมงตีไหลเลย ก็แค่เป็นไปไม่ลงไปนี่ฮะ น้ำลงไปอย่างนี้
ครึ่งชั่วโมงหมายว่าน้ำฝนตกปั๊บท่วมครึ่งชั่วโมง
เต็ม ครึ่งชั่วโมงตีไหลเลย
น้ำหายไปเลยตีได้อย่างนั้นมันไม่ท่วมแล้วคือว่าสนามของเราไม่มีการท่วม
หายเลย หายลงไปเลยหายไปอยู่ตรงนั้น
อ๋อ
เมื่อก่อสร้างไม่เหมือนกัน
แสดงว่าเมื่อก่อนตอนที่ก่อสร้างเรามีคำนวณเอาไว้ ว่าน้ำลงมาเท่าไหร่จะต้องหาย
เอาก็ลงทุน ไม่ใช่ก็มันมีเทคนิคจะลงทุนเท่าไหร่
ครับ
อย่างการก่อสร้างอย่างนี้ใช่ไหมฮะอย่างแรกก่อสร้าง แล้วอย่างใหญ่โถเชียงหอเราจะเก่าหรือจะโปะจะใช้อะไรอย่างกระจุกนี่นะอย่างนี้
อืม ครับ ครับ
อย่างก็ใช้เราจะใช้ถึง เป็นอะไรมันมีโคโรมิเนียมมีหลายอย่าง
ครับ ผู้จัดการครับได้ข่าวว่าสนามกอล์ฟนี่ตอนที่สร้างอย่างเงี้ย ประธานลงมือเองเลยเหรอ สร้างเองเลยเหรอไป นะซะลงไปยังไงไปยกดินยกหญ้า
อ๋อท่าน ไม่ใช่อ่ะท่านจะให้ความคิดเห็นท่านจะลงความเห็นไปว่าตรงไหนควรจะทำตรงไหน
ไม่
อ๋อ
ตรงไหนควรจะขุดดินตรงไหนควรจะขุดบ่อน้ำตรงไหนอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อไปดูแล
ค่ะท่านจะไปกำกับดูแลค่ะไปแนะนำอะค่ะค่ะแล้วให้นโยบายกำหนดนโยบายลงมา
ไปชี้แนะ อ่า ทุกวันเลยเหรอ ทุกวันไหมฮะ
อย่างก็เป็นใจไม่ได้ทุกอย่างเราไปดู อย่างก็สมมติเราก็
กำกับเนี่ย
ค่ะ
รายการออกมาเราไม่ดีเราจะเปลี่ยน
ครับ
อย่างก็ก่อสร้างอะไรทุกอย่างไม่ยังไม่ดีเราจะเปลี่ยนเป็นไร
ครับ
เราให้เขาเปลี่ยน บางคนจะไม่ยอม เราบอกเราเป็นเจ้าของเราจะให้เปลี่ยน
อ๋อ
บางคนเทคนิคบอกว่าเขียนเสร็จแล้วมันจะคิดเราไม่ไรแล้วมันคิดตั้งการค้าคิดตั้งลูกค้า
ครับ ครับ
แต่นั่งมาคิดตั้งสวยอย่างเดียว
ครับ
มัน เราคุณไทยกับคุณฝรั่งตีก็ไม่บังกัน อย่างก็อเมริกันดูสิไปแข่งก็แพงไหม
ครับ
มาตีทีหนึ่งแต่มาเรา72นี่ล็อกเดียว60กว่าเราไปตี72ตีถึง101มันจะไปเทียบยังไง
ครับ
คุณไทยไม่ถึงขั้นอย่างนั้น
อ๋อใช่ใช่
เราต้องดูเราเอเชียเขาเป็นยังไง
ครับ
อย่างฝรั่งตัวใหญ่ก็ตีทีหนึ่งตั้ง200กว่า300เมตร แล้วคุณไทยมีที่ไหนอ่ะ
แรงเขาเยอะกว่าไหม
มันสู้ไม่ได้
อ๋อ
<laughs> เราต้องดูนะฮะดูกันเลยอย่างการทำการค้าเรามีแรงเท่าไหร่
<laughs> อันนี้เป็นความรู้ ครับ
ใช่ไหมบางคนจะทำการค้าทำเราทำใจไปมันจะสู้ไม่ไหวใช่ไหมเรามีกำลังเท่าไหร่เราจะตี อย่างการทำทีนี้เราจะลงทุนเท่าไหร่
ครับ
เราต้องกากของไม่ใช่เรา หลับหูหลับตาให้เขาเลย ทำไปแล้วโอ้ยพังล่าง2,000ล่างอะไรไม่ใช่เราจะลงทุน300ล้าน500ล้าน700ล้านแล้วมันต้องมีน้ำมัน
ครับ
แล้วเงินเอามาจากไหน
ครับ ครับ
ไม่ใช่เราไปทำเข้าทำทุกอย่าง
ครับ ตอนที่ประธานไปดูแลกำกับดูแลนะสร้างสนามอย่างเงี้ย มีจินตนาการไหมว่าโอ้ยต่อไปถ้าสนามของเราเสร็จแล้วจะต้องมีคนตีมามากมายนะสนามของเราต้องนะยิ่งใหญ่ในประเทศไทยอย่างนี้
มันเราคิดแบบนี้มันไม่ได้แต่ทำเราคิด
ครับ
มันเสกตากีก็กังมวงแล้วก็ทั่วโลกมันมีเปลี่ยนแปลง
ครับ
ไม่ใช่ทุกอย่างเราทำลาย
ครับ
ถ้าทำเราเราต้องด้วยดี มันบางอย่างมันไม่ทำเรา
ครับ
อย่างก็เวลานี้ใช่ไหมอย่างวันนี้ เว้ยแต่ดีพรุ่งนี้มาฝนตก
ครับ
มันไม่มีคุณเลยนี้ผม มันจะกังขามันจะ100%ไม่ได้ เราคิดอะไร
คาดคะเนไม่ได้ใช่ไหม
แต่ต้องคิดเราละเนี่ยยาว
ครับ
คิดละยาว
ผู้จัดการครับ ตอนนี้ท่านคุณประทับใจมากที่สุด
ค่ะ
คืออะไรตอนนี้ที่สนามของเรา ทุกวันทุกวันนี้เห็นคนมาตีกอล์ฟแล้วมีความสุข
ค่ะ
ไหม
ค่ะ
หรือว่าเราตอนนี้สนามกอล์ฟของเรามาตรฐาน
ค่ะ
ปีหนึ่งอย่างเงี้ยมีคนมาตีกอล์ฟเท่าไหร่
อ๋อ เยอะค่ะสูงมากเลยค่ะนักกอล์ฟ
สูงมากนะ
ปีหนึ่งเราละ70,000คน
70,000 คนนะ
เดือนหนึ่งเรา6,000คน
โอ้ไม่ธรรมดานะ
เดือนหนึ่งเรา200คนใหญ่วันหนึ่งกะเรา200
ครับทุกคนมาตีกอล์ฟเสร็จแล้วก็มีความสุข
ใช่ค่ะ
แม้อาหารการกินเมื่อกี้นะ อาหารที่นี่ก็ดี ใช่ไหมอาหารนี่ของเราเองไหมฮะหรือว่า ร้านอาหารของเราไหมฮะหรือ
เราก็ให้เขารับทำไป
เขาก็ทำไป
เราให้เช่า ให้เช่า
คือให้เขาเช่าทำ
ค่ะ
ใครจะมากิน ก็
แต่เราต้องดูแลต้องกำกับเขาอะค่ะว่าต้องทำอาหารให้อร่อยอาหารให้มีคุณภาพค่ะให้ถูกหลักอนามัยค่ะ
ให้อนามัย ครับ เมื่อกี้ประธานบอกแล้วว่า ผู้จัดการบอกว่าถ้าผมมาตีกอล์ฟไม่ต้องเสียตังค์
ไม่
ค่ะ
ฟรีเพราะฉะนั้น
เชิญเลยค่ะ
ผมคิดมาตลอดว่ายังไงยังไงผมต้อง ไปเรียน ประธานนะเดี๋ยวขอไป
ได้เลยค่ะ
ชมสนามกอล์ฟหน่อยดีไหมเพราะว่ามันสวยจริงๆมัน
เดี๋ยว พาไปดู
อดที่จะลงสนามไม่ได้แล้วนะ
ได้เลยค่ะ
แต่กรมสงฆ์ไม่ต้องอกเลง
เหรออย่างนี้แต่ผมต้องทดลอง
<laughs> บังบิงครู
<laughs> ว่ามันไม้ถือยังไงเดินยังไงตียังไง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เขา
ครับอย่างนี้
มีเทคนิคฮะค่อยๆค่อยๆทำไป
อย่างนี้ก็ต้องรบกวนท่านประธานและก็ผู้จัดการนะ
ยินดีค่ะยินดีค่ะอาจารย์
นำผมและก็
ยินดีค่ะ
พิธีกรสองท่านเขาคง
อ๋อ
คอยอยู่ที่นั้นแล้วเขาอยากตีก็คอยอยู่ตรงนั้นนะ
ค่ะ
เอาไปไป
แล้วไปด้วยกันท่านผู้
ค่ะยินดี
อะไร
ชมครับ
ค่ะ
เอา
เดี๋ยวเราตามท่านประธานนะฮะและก็ผู้จัดการ ไปสนามกอล์ฟดูว่าสนามกอล์ฟเขาสวยแค่ไหน
เอา
เราจะตีกอล์ฟยังไงถ้าท่านที่ตีไม่เป็นเดี๋ยวดูประธานเขาสอนให้เราตีแล้วก็ดูผมสอนคุณตียังไงแต่ผมตอนนี้ไม่เป็นนะเดี๋ยวผมจะเป็นแล้วผมต้องเก่งแน่เดี๋ยวผมต้องมาแข่งกับประธานด้วยเชิญชมครับ
ค่ะ